สำหรับแนวคิดการพัฒนานวัตกรรมนะครับ นวัตกรรมตัวนี้นะครับเป็นนวัตกรรมที่ เพื่อมีวัตถุประสงค์หลักจริงๆก็เพื่อพัฒนาเด็กให้รู้เท่าทันเทคโนโลยีครับ แล้วอีกประการหนึ่งก็คือเพื่อส่งเสริมความเสมอภาคให้เด็กครับคือผมมองว่าเด็กที่อยู่ ในชนบทก็น่าจะมีโอกาสที่จะได้รับการพัฒนาและการเรียนรู้ที่เท่ากันกับเด็กในเมืองนะครับโดยเฉพาะเรื่องเทคโนโลยีและเรื่องทักษะการ coding นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในปัจจุบันนะครับเด็กเจอกับเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในการใช้ชีวิตของเด็กก็จำเป็นต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านเทคโนโลยีแล้วก็อยู่กับมันใช้มันให้เกิดประโยชน์แล้วก็นำไปประกอบอาชีพในอนาคตของเด็กครับ ครับในส่วนของกระบวนการออกแบบและการพัฒนานวัตกรรมนะครับอย่างแรกเลยนะครับ เราพัฒนา กระบวนการเรียนการสอนของครูเป็นหลักครับ โดยการปรับปรุงหลักสูตรนะครับเราได้เพิ่มรายวิชาวิทยาการหุ่นยนต์เข้าไปในหลักสูตรสถานศึกษานะครับเพื่อจะส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนทักษะ coding นะครับ ให้เด็กได้เรียนรู้มากขึ้นซึ่งจะ เพิ่มเติมขึ้นมานอกจากรายวิชาวิทยาการคำนวณ นะครับก็จะ กลายเป็นว่านักเรียนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สามก็จะได้เรียนสองวิชาควบคู่กันไปในส่วนที่สองนะครับที่ อยู่ในนวัตกรรมตัวนี้ก็คือการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้นวัตกรรมทางเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งตรงนี้มีกลุ่มเป้าหมายที่จะมาใช้งานศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้ก็คือ กลุ่มนักเรียนแล้วก็กลุ่มศิษย์เก่าแล้วก็ยังมีนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาอื่นสามารถที่จะเข้ามาช้อปปิ้งอบรมตามหลักสูตรต่างๆที่เรามีอยู่กว่าสิบหลักสูตร ส่วนที่สามนะครับก็คือ ชมรมหุ่นยนต์โรงเรียนบ้านหนองแสงโคกน้อยตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนที่ ส่งเสริมนักเรียนที่มีความสนใจเป็นพิเศษต้องการที่จะพัฒนาให้ถึงขั้นสูงสุดโดยเราจะมุ่งส่งเสริมให้เด็กกลุ่มที่มีความสนใจพิเศษนี้ได้รับการพัฒนา เข้มข้นขึ้นจนสามารถที่จะไปเข้าร่วมการแข่งขันในทุกๆระดับที่ทางหน่วยงานเอกชนหรือภาครัฐจัดขึ้นนะครับ
ห้องปฏิบัติการ เอ ไอ นะคะ เป็นห้องที่มีความรู้อยู่ตลอดเวลาค่ะ ได้เข้ามาเรียนรู้การเขียนโปรแกรมควบคุมหุ่นยนต์ และได้ใช้ห้องเป็นห้องซ้อมหุ่นยนต์ค่ะ อยากจะนำความรู้ไปพัฒนาสิ่งของเครื่องใช้ให้สะดวกสบายมากขึ้น
สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่ใช้นวัตกรรมมาระยะหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่าในส่วนของนักเรียนนะครับ ได้รับการพัฒนาด้าน เทคโนโลยีนะครับ สามารถที่จะรู้เท่าทันเทคโนโลยีและก็ ไม่ไม่ถูกหลอกในทางออนไลน์นะครับ สามารถที่จะ รู้ระบบ การทำงานของ เอ่อเรียกว่าภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ สามารถที่จะ เอ่อเขียนโปรแกรมควบคุม ระบบอัตโนมัติต่างๆได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ เราได้นวัตกรรมใหม่ๆที่เกิดขึ้นจากความคิดของเด็กนะครับ ว่า เมื่อได้เรียนรู้ไปแล้วเด็กสามารถที่จะไปสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อสนองความต้องการในการใช้ชีวิตประจำวัน ส่วนครูนะครับ คุณครูก็ได้รับการพัฒนา จนเรียกว่ามีสมรรถนะทางเทคโนโลยีที่สามารถนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้กับเด็กนะครับ แล้วก็โรงเรียนนะครับก็ได้รับคำชมเชยได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนอื่นๆนะครับจนเป็นที่ยอมรับในวงกว้างครับ
อันนี้คือหุ่นที่เราเอาไปใช้ในการแข่งขันนะครับ
ฮอดสิอยากให้น้ำตาพุ่นละว่านก็ได้มื้อยังสิให้อยู่ <laughs> ดีใจหลาย
เวลาแสงพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วครับ มันก็สิออกไปตากเลย
ปึ๊บ มันสิมีระบบเซ็นเซอร์ของมัน มันสิเปิดขึ้นมาเองจ้ะ มันก็สิปิดเองสิ
องค์ความรู้มันไม่ได้หายไปจากโรงเรียนมันยังคงอยู่
หนองแสงโคกน้อย